เออ มันต้องมันต้องถามนะครับนะเออ สอง สองแสนเลยเหรอ ตั๋วเครื่องบินที่ไหนล่ะมันแพงขนาดนั้น <laughs> เออ เออมันแพงไปหรือเปล่าสองแสนน่ะนะ แสนสองแสนนี่นะมันแพงไปหรือเปล่า เออ คงเขาคง ไม่รู้นะ เอฟ ซี เขาคงใจดีเขาคงให้ละมั้งนะครับขอเท่าไหร่ให้เท่านั้นละมั้ง คนที่ขอเท่าไหร่แล้วไม่ได้ถามเลยว่าเอ้ยทำไมมันแพงอย่างเนี่ยแสดงว่าคนนั้นเขารวยมากนะ เอาจริงๆนะ เออ ไปกลับเลยเหรอ อยู่ประเทศไหนถ้ามันแพงแท้ เออมันแพงแท้แสนสองแสนเนี่ย แอดว่าอเมริกาเนี่ยคือตรงข้ามเลยนะ สมมติว่าประเทศไทยอยู่งี้ไหมอเมริกาก็ต้องอยู่อยู่ล่างของเราเนี่ยอยู่คนละซีกโลกเนี่ย เอ่ออย่างยุโรปเนี่ยอย่างอิตาลี นะอย่างเยอรมันนะครับ เอ่อฝรั่งเศสอะไรเงี้ย แอดว่าประมาณสามหมื่นกว่าบาทก็น่าจะมาได้นะสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ย นะ มาได้แล้วแอดว่า เอ่อต่อเที่ยวหรือไงสี่หมื่นกว่าบาทไปกลับหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ คงจะไม่แพงมากกว่านั้นนะเออแต่ว่าอันนี้มันไม่ไกลไง มันไม่ได้ไกลมากนะครับห้าหกชั่วโมง เออ อเมริกาเหรอ อเมริกาก็น่าจะ น่าจะหกหมื่นกว่าบาทมั้ง ถ้าถ้าไม่อย่างนั้นนะหกหมื่นกว่าบาทหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าห้าหกหมื่นนี่แหละ เพราะว่ามันคนละซีกโลกมันอเมริกาก็คือแถบอเมริกาใต้อ่ะอืมมันคนละซีกโลกกัน เออ แต่แอดก็มีญาติแอดมีญาติอยู่ที่เยอรมันไงเขาก็ไปกลับ แอดก็รู้ราคาประมาณหนึ่งแล้วก็ระยะเวลาการบินนะครับเออ ก็ชัดเจนนะ <coughs> เออ บาเซนี่เหรอ เออ ก็อยากจะนะ ก็ลองดูนะครับนะเออไปกลับเนี่ยนะ <laughs> เออ ถ้ามีเงินมันก็ไปกลับได้อยู่นะเออไปกลับได้อยู่ แต่ต้องมีตังค์นะ เออคือ มันจะมีแต่ค่าเครื่องบินไม่ได้นะต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะเออค่าใช้จ่ายมันต้องมีไง อย่างน้อยเป็นแสนเหมือนกันนะแอดว่านะเออมาใช้จ่ายที่นี่เยอะแยะ ก็ว่าไปแล้วมันก็มาเที่ยวอ่ะ อืม แต่ถ้าเป็นในไทยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เออในไทยอ่ะไม่เท่าไหร่ ในไทยก็ไม่กี่พัน เอ่อถ้า low class ก็ แปดเก้าร้อยพันกว่าเต็มที่นะครับโดยประมาณนะ ก็ว่ากันไปนะครับถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น เอฟ ซี เขาจะ อ่าเขาจะไอ้นี่เหรอ เขาจะ เขาจะออกค่าตั๋วเครื่องบิน ให้ อ่าที่เขาต้องการพาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็ให้ขึ้นเครื่องบินเลยพาไปเที่ยวเลย เออไป อ่าหัวหินมั่งนะครับประจวบ นะหรือ อะไรชลบุรีนะครับนะเออ เขาก็ ออกค่าที่พักให้ที่อยู่ค่าอาหารนะครับ เออ ซื้อแล้วใช่ไหม อ๋อซื้อแล้ว มางานองค์ปู่หรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็มานะงานองค์ปู่เนี่ยนะเออมากันเยอะๆนะครับเพราะว่า เอ่อนะครับ แม่อยู่กับลุง จะหกปีแล้วใช่ไหม ไม่กล้า จะขอใคร <laughs> เออดีแล้วนะครับคุณแม่สุมนเออ เราจะไปขอทำไมล่ะใช่ไหมล่ะ เออถ้าเราไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย ก็ว่าไปอย่างคือ เอ่อสถานการณ์บีบบังคับนู่นนี่นั่นเนี่ย แต่ไปสร้างปัญหาให้ เอฟ ซี มาช่วยเนี่ยอันนี้ว่าผิดนะเอาจริงนะ จริงๆ ปัญหาเราก็เป็นคนก่อเองเนี่ยปัญหาเราก็ทำเอง สร้างเองแล้วยังให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เอฟ ซี คิดว่ามันถูกไหมล่ะ เออถ้าเราโดนโดนยัดเยียดมาให้อย่างเงี้ย ถูกไหม เออโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน นะถ้า ถ้าคนอื่นเขายัดเยียดให้แล้วเราถูก กลั่นแกล้งเนี่ยถูกยัดเยียดให้อันนี้ก็ช่วยได้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ไปหาเรื่องมาเองไงถูกไหม อันนี้เราโอเคเลยอย่างเงี้ยถือว่าใช่ เอ่อถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยคนมายัดให้เนี่ยเรื่องราวต่างๆให้เราเสียเงินเสียทอง เสียเวลาเสีย อนาคตเนี่ย อันนี้ใช่เราช่วยนะไม่ได้ผิดเลย แต่ เราดันทะลึ่งไปหาเรื่องมาเองเนี่ยเราให้คนอื่นเขาช่วยเนี่ยน่าเกลียดมากมองตรง <laughs> นะ เอฟ ซี ว่ามันน่าเกลียดไหม ไปหาเรื่องไปหาเรื่องราวนะครับ แล้วก็ไปให้คนอื่นเขา ไปรับผิดชอบด้วยเนี่ย เออไปหาเรื่องให้เขาเนี่ย แล้วพอแล้วพอเสียแล้วเนี่ย แล้วก็ไปหามาใหม่อีก ให้เขาเสียอีกอย่างเงี้ย ไม่สงสาร เอฟ ซี เหรอแล้วทำอย่างนั้นน่ะ ถูกไหม เออแอดว่ามันก็เกินไปนะว่าคนคนเรามันต้องคิดถึงบุญคุณเขาด้วย คิดถึงว่าเออเขาช่วยเราครั้งหนึ่งแล้วเขาไม่ใช่จะช่วยตลอดไปนะ เออเขาทำสัญญาไว้ไหมว่าเขาจะต้องช่วยเราตลอดชีวิตอ่ะ เออมันใช่ไหมล่ะ เออเขาไม่ใช่เป็นรัฐบาลนะ <laughs> จะพยุงค่าครองชีพเราอยู่ได้ตลอดเวลาก็คงไม่ใช่ เออมันไม่ใช่แค่ค่าครองชีพนะ แล้วมันหนักหนาสาหัสเลยนะ เออพอ พอช่วยครั้งแรกแล้วอ่ะก็มีครั้งสองครั้งสามอีกมันใช่หรือเปล่าล่ะถามหน่อยนะมันไม่น่าจะใช่แล้วนะ ไม่ถูกแล้วนะเอ็นว่านะ เอาจริง คนเรามันต้องคิดถึง คือเกรงใจเขาบ้างเอาง่ายๆคนเราต้องมีความเกรงใจกันอยู่นะเอาจริงๆเออช่วยครั้งสองครั้งก็ถือว่าโอ้โห อายแทบจะแทรกแล้วนะเกรงใจก็เกรงใจนะ เออแต่ไม่ใช่ว่าไม่เกรงใจแล้วยังจะไปเล่นงานเขาอีกเออไม่พอใจเขาก็จะด่าเขาอีก เออลืมคนเราแบบนี้ก็แย่มากนะ เออคนที่เขามีบุญคุณเนี่ย ไม่ว่าเขาให้เงินแค่บาทเดียวก็ถือว่าเขามีบุญคุณแล้ว เอาจริง ให้เงินแค่บาทเดียวมีบุญคุณกันแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนะครับโอ้โหขนาดอยู่อเมริกายังมาเลยเหรอ มาถือว่าโอ้โห กล้าหาญมากเนาะเออไกลมาก ไกลจริงๆอืม ใช่ครับผมนะ อืม คือคนเราเนาะมันต้องเกรงใจเขาแหละ คือแล้วก็จะไปขอเขาซ้ำๆเนี่ยนะ <laughs> ไอคนที่เขาขอซ้ำๆไอ้ก็ยังงงว่าเขา เขาใจกล้าเนาะเออเขาใจกล้าขอเขาเนาะว่า อ่าขอเขาครั้งแล้วก็ยังขอเขาครั้งที่สองอ่าขอครั้งที่สองก็ยังขอครั้งที่สามเนี่ย มันจะกลายเป็นไอ้นี่ไปเลยไง เออ ชาตินี้ใช้หนี้กันไม่ได้แหละเอาพูดง่ายๆเขาอาจจะเป็นเป็นหนี้กันมาแต่ชาติปางที่แล้วมั้ง เออต้องชดใช้ให้เขาอยู่ตลอดเวลา เออหรือเปล่า แต่เป็นแอดแอดไม่กล้าหรอกเกรงใจนะครับยิ่งยิ่งเราเนี่ยทำทำตัวเองเนี่ย เออ ทำให้มันเกิดเรื่องเกิดราวแล้วไปขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยแต่ครั้งสองครั้งมันก็ยังพอทนได้ใช่ไหมเขาเรียกว่ามัน อาจจะหลวมตัวไปหรือขาดเจตนาหรืออะไรก็แล้วแต่ รู้เท่าไม่ถึงการหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้ามันมีครั้งสองครั้งสามใน เอฟ ซี มันไม่เริ่มไม่ใช่แล้วนะ เออมันเริ่มไม่ใช่แล้วล่ะเริ่มเพี้ยนแล้วเริ่มผิดเริ่มผิดอ่ะ เออเพราะอะไร ถ้าไม่ผิดเนี่ยยังไงใครๆก็จะมากลั่นแกล้งเราได้ถามมาถ้าเราไม่ผิด เอาพูดกันตรงๆนะถ้าเราไม่ผิด เออไม่มีใครจะมากลั่นแกล้งเราได้หรือจะมายัดเยียดให้เราได้หรอก เออแต่ก็ดูจากลุงก็รู้แล้วนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เออคนมันจะทำอ่ะมันก็ต้องทำ แต่แกก็ต้องสู้สุดชีวิตอ่ะ ไม่กล้าพูดได้เลยแกสู้สุดชีวิตแน่ อืม ไม่ว่าเหตุการณ์ภายข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แกก็ต้องสู้เพราะอะไรอ่ะ ก็แกไม่ได้ทำ หัวชนฝา เออ แม่นอกไส้บอก ไม่เป็นไรหรอกเขาฉีดยาอย่างเดียวไม่เจ็บอะไรหรอกมันว่าอย่างนั้นโอ้โหนะ เออมันพูดซะอยากจะเอาบาทารูปพักซะเหลือเกิน <laughs> นะโอ้โหเรื่องขนาดนี้ยัง นะ เออ มันบอกให้ฉีดยาเลยว่าอย่างนั้นเลยนะโอ้โห ต้อง เอามันก่อนดีไหมเอาให้มันทดลองก่อนดีไหม เอาง่ายๆอ่ะถ้ามันกลับมาในไทยได้อ่ะ เออมันอาจจะไม่ได้โดนตัดสินหรอกมันอาจจะโดนนี่แหละ แถวสนามบินนี่แหละ เอออาจจะเฉาอ่ะ ถึงขั้นเฉาเลยล่ะ เอาจริงๆ มันต้องอย่างนั้นนะ เอฟ ซี นะเออคนพวกนี้มันต้องจัดแบบนั้นจัดแบบหนักๆเออจัดแบบครบถ้วน สะสมเข้าไป ซองอ่ะสะสมเยอะๆ <coughs> เออ <coughs> นะมันเป็นเกียรติประวัติ เออเป็นเกียรติประวัติของวงตระกูลนะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาอีกเยอะแยะคอยดูเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดให้จะมาอีกกันเยอะแยะ เออ แล้วก็เอาไปอวด วงตระกูลได้ว่าโอ้โหฉันได้ซองมาเพียบเลยนะเนี่ยโอ้โหนะ เออซองสามใบสี่ไอ้สามสี่ ฉบับนะครับมากันทีเดียว <coughs> นะสะสมกันทีเดียว ก็ นี่แหละความสามารถของเขาไง เออความสามารถของเขา เป็นเป็นเชิดหน้าชูตาแก่ อ่า เกียรตินะครับแล้วก็วงตระกูล ชัดเจนไหม เออ พูดง่ายๆว่าการศึกษาไม่ได้ช่วยเลยนะสั้นๆเลยดีกว่า เอฟ ซี การศึกษาไม่ได้ช่วยให้ อ่าเป็นคนดีได้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษานะมันเกี่ยวกับ อ่าอุปนิสัย มาจริงๆเกี่ยวกับอุปนิสัยใจคอ การศึกษาไม่เกี่ยว ก็เห็นเลยละนะครับ เอฟ ซี อืม คนไม่ดีอ่ะยังไงมันก็ไม่ดีนะครับแล้วแล้วเราจะเชื่อคำพูดเขาได้ไหมไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง เชื่อไม่ได้เลยอ่ะ มันก็พูดพร่ำเพ้อไปเพ้อเจ้อไป เออเขาจะเป็นคนแบบนั้น เหมือนอาจารย์ไหนนะที่เขาเคยพูดเอาไว้ว่า เอ่อมีคนบางประเภทที่อยากจะรู้เรื่องราวของคนอื่นเขา อ่า ไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้ต้องไปเจาะหาเรื่องราวของคนอื่นเพราะว่าเรื่องราวคนอื่นเนี่ยมันน่าพูด เออน่าเอามาพูด แต่ถามว่าตัวเองอ่ะไม่มีไง <laughs> ตัวเองไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะเอามาเล่าให้คนอื่นเขาฟังเลย เออไม่มี ไม่สำคัญแต่เรื่องคนอื่นสำคัญกว่าต้องเอามาเล่า เออแล้วถ้าใครที่ไม่บอกถ้ามีความลับแล้วไม่รู้เนี่ยโอ้โหเขาอยากจะรู้มาก มันเป็นอะไรที่เขาต้องรู้ให้ได้ เออเสาะหาหาเรื่องหาราวเอาให้รู้ให้ได้ เออ แต่ถ้าเขาไม่รู้นะเขาจะหงุดหงิดมากเลยสิหงุดหงิด อืมมันเพราะอะไรยังไงวะอยากจะรู้จัง อะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นเป็นเป็นโรคอย่างหนึ่งนะครับคนพวกนี้เนี่ยเออ พวกจิต จิตประเภทนะจิต จิตไม่ว่างไอ้พวกนี้นะ อืม อ่ะก็ว่ากันไปนะ เอฟ ซี นะ สุดท้ายก็ สุดท้ายก็รับกรรมไป เออ อะไรมึงเนี่ยฮะ โอ้โหดูสิเนี่ยเปิดเลยนะนะม่านเปิดเลย โอ้โหดูสิเนี่ย แมว ดูที่เนี่ยแมวโดดลงมาเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยอือหือดูสิเนี่ย ดูมันที่เนี่ย อือหือ อืม ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยมันเนี่ยฮะ เป็นไงอ่ะเนี่ย หนักมาก นี่ ก็ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ มีแมวเป็นสิบอ่ะ จากตัวเดียวเป็นสิบตัวตอนนี้นะครับ เอฟ ซี นะ เต็มไปหมดแมว เขามาอยู่ก็ต้องเลี้ยงนะครับ เอฟ ซี นะ อืม สงสาร อ๋อคุณ คุณแม่ซูซานนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ซองกฐินผ้าป่าใช่ <laughs> อาเจ๊ใหญ่นะครับ สวัสดีคุณเอ็มโมบายด้วยนะคุณสมหมายนะครับ เออทักทายกันเนาะ อิตาลีห้าโมงเย็นแล้วใช่ไหมคุณแม่สุซาน เออ ยังไงก็ดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับผม สุขภาพเป็นเรื่องใหญ่มากนะบอกตรงว่า ชีวิตของคนเนี่ย อาจจะมีจะจนก็ไม่รู้ละแต่ว่า อะไรที่มันสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสุขภาพที่แข็งแรง อายุจะขนาดไหนก็แล้วแต่นะ แต่สุขภาพแข็งแรงเนี่ย มันดีทุกอย่างเลย ถึงจะไม่ค่อยมีตังค์เนี่ย แต่ว่า แต่ว่าเราก็มีสุขภาพที่แข็งแรงไง อยากจะไปไหนก็ได้ อยากจะเดินไปไหนก็ได้ อยากจะกินอะไรก็ได้ ซึ่งไม่สามารถจะห้ามเราได้ เพราะเราไม่ได้เป็นอะไร อันนี้ดี